ครับผมสวัสดีครับพบกับชิดปากแปรนะครับ อันนี้ก็เป็น อาหารมื้อแรกที่มาอยู่ที่นี่นะ อันนี้เป็นอาหารมื้อแรกที่มาอยู่ที่นี่นะ ครับผมก็ ตอนนี้ก็กางเต็นท์เสร็จแล้วเนาะ ก็ย่างหมึกย่างอะไรกิน ครับผมมีอย่างเฮ็ดครับผม นั่งเล่นย่างหมึกย่างหยังกินอยู่นี่แหละครับย่างหมึก มาเด้อครับย่างหมึกครับย่างหมึก นี่อาหาร คือ อันนี้สาบานว่าลดน้ำหนักนะ ครับกางเต็นท์แล้ว เมื่อกี้ฝนลงเม็ดปล่อยๆทีนี้บรรยากาศมันได้ก็นะ ย่างหมึก สังเกตปลายนิ้ว <laughs> โอ้ยนะ ครับก็ตอนนี้คนก็มา มาเยอะนะปกติแล้วนึกว่าจะคนมาไม่เยอะแต่ตอนนี้คนก็มาเยอะนะ ตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับผมก็ ไม่บอกว่าอยู่ไหนนะครับอยู่ในประเทศไทยนี่แหละ ก็กางเต็นท์กางอะไรเรียบร้อยแล้ว เนาะ กางเต็นท์กางอะไรเรียบร้อยแล้วมันก็มาทำมานั่งทำอะไรกินคือเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายให้ตอนกางเต็นท์ก็คือยุ่งๆอยู่ครับผมเนาะมันมันมันมีอะไรหลายๆอย่าง เอามาเราก็รีบลงกลางเลยเพราะว่าฝนลงเม็ดปล่อยๆนะเมื่อกี้นี่เนาะ ก็เลยรีบรีบทำรีบอะไรแล้วก็พอดีพอกางเต็นท์เสร็จ เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้กางเต็นท์เสร็จก็ นี่แหละครับผมกางเต็นท์เสร็จก็มานั่งย่างหมึกกิน อุ๊ย ลุกลุกลุกไม่ไม่ ไม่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  มาเด้อ อุ้ยไม่ มึกค่อยไหม มาเด้อครับมามา เอฟ ซี มามากินด้วยกันมา มึกค่อยไหมแล้วเนี่ย อันนี้ อยู่คนเดียว ปิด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 คอ <laughs> มึกใหม่ <laughs> มึกค่อยใหม่เลย ครับเนาะ ก็นี่แหละครับผมเนาะ มา นี่ครับน้ำจิ้มเพิ่งจะซื้อเพิ่งจะซื้อของมาเมื่อกี้นะครับผมแวะซื้อ นะ ก็เลยช้า แวะซื้อนั่นซื้อนี้เนี่ยเพื่อมาให้กิน อันนี้ อันนี้มีอยู่แล้วนะ อันนี้มีอยู่แล้ว ที่ลังๆค่อยเต็มเนี่ยก็มีแบบอุปกรณ์พวกนี้แหละ อุปกรณ์แคมปิ้ง เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวจะดูพาดูบรรยากาศรอบๆนะครับ คนมาเยอะนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเรานะ ผมก็นึกว่าเออวันธรรมดาวันใกล้ปิดเปิดงานแล้วนึกว่าคนจะมาน้อยนะครับ ที่ไหนได้คนมาเยอะเหมือนกันเนาะ คนมาที่นี่ก็เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็ <coughs> เนี่ย อันนี้เต็นท์กางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ครับบรรยากาศก็คนก็มาเยอะเหมือนกัน อันนี้อยู่สวนเงาะเนี่ยครับผมคอยมานั่งเด่นอยู่น้ำสวนเงาะ ก็คนก็มาเยอะนะโน่นโน่นโน่นบรรยากาศคนมากางเต็นท์ นะครับ เต็นท์ด้านหลังเราก็มีนะ โอ้รู้สึกว่าช่วงนี้คนก็มาเยอะ อืมเต็นท์ด้านหลังก็มี นะเราไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้ไม่ได้อันตรายนะครับผมคือคนมาเยอะนะครับผมการกางเต็นท์เนี่ย คือ บางครั้งบางทีเราไม่ได้สัมผัสเราไม่ได้มาสัมผัสอ่าประสบการณ์การกางเต็นท์นะครับผมเราก็จะไม่รู้ว่า ถึงเราจะไม่เคยมา แต่ก็หาไม่ใช่ว่าคนอื่นเขาจะไม่มานะครับผมเนาะ เอ่อการที่ผมมากางเต็นท์เนี่ย ตรงนี้มันก็ใกล้ใกล้ใกล้น้ำนะ เดี๋ยวเราพาไปดูน้ำนะ เอารองเท้าหาย <coughs> เดี๋ยวพาไปดูน้ำ เดี๋ยวใส่แมสก่อนคอยใส่แมสก่อนครับผมนี่นะครับ ก็ อยู่ห่างน้ำแค่เดินมานี่ก็ถึงแล้วนะ เต็นท์ผมกางอยู่ข้างในในสวนแล้วนะครับผม นี่ครับก็เป็นบรรยากาศ นะ อืมมีที่เล่นน้ำมีอะไรด้วย มีล่องเรือล่องแก่ง มีชิงช้า มีโขน กระโดดน้ำนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ผมก็นะครับที่นี่เขาก็ ไม่ใช่เฉพาะเรานะครับ ที่มากางเต็นท์นะ นะครับ อันนี้ก็มัน มันจะอาจจะรบกวนชาวบ้านเขานะครับ ผมเขาเขาไม่บางทีเขาไม่อนุญาตให้ถ่ายนะครับ เนาะ ครับก็นั่นแหละโอเคนะครับ ผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ